เราได้เชิญพี่นิกเป็น food styling ก็เป็นรุ่นน้องคนหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบมีดีไซน์ มีการจัดวางอาหารได้ดีสวย พี่อยากให้เขามีส่วนร่วมกับงานชิ้นนี้ของพี่
เห็นอาหารรู้สึกไงบ้างคะตอนเห็นครั้งแรก
มันกินได้จริงเหรอ
ครั้งแรกเห็นอาหารใช่ไหมคะคืออันดับแรกคือสวย แล้วก็มาพี่บอกว่า เอ้ยกินได้นะดอกไม้ฮะกินได้เหรอ กินได้จริงเหรอ แล้วก็กินใช่ไหม
และ
โอ๊ยจะเป็นลมอยากกินนะ วันนี้นะคะก็รู้สึกว่านักแสดงก็จะมีความสุขมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ทานอาหารที่แบบอร่อยมาก แล้วก็สวยงามด้วยนะคะ อยากแบบกินของทุกคนทุกจานหมดเลยนะคะ
คือมันเป็นอาหารที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ไม่คิดว่าจะกินได้ โดยเฉพาะที่แบบเอาดอกไม้มาแต่งแต่งแต่งอะไรเงี้ยเราไม่เคยกินดอกไม้มาก่อนอะแต่ว่าเชฟเขาบอกว่าทุกอย่างในเนี้ยกินได้หมด แล้วเขาแต่งสวยมากยุ้ยกินทุกเมนูเลยนะ คือมันอร่อยมากคือแบบ ถ้าในความเป็นจริงแล้วอะมันก็คงแบบโอ้โห กว่าจะได้ออกมาสักจานหนึ่งนี่มันนอกจากจะต้องใช้ความสามารถในการทำอาหารแล้วมันต้องใช้จินตนาการเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะนับถือคนทำ
จริงๆแล้วแบบไอ้ฉากที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยมันจะแบบมันเห็นน้อยมาก ถ้าไม่ได้ดูเบื้องหลังทุกคนอาจจะแบบอะไรอ่ะจริงเหรอแต่พี่ก็คิดว่าใส่เท่าที่ให้มันมีอรรถรสให้ทุกคนรับรู้ว่านี่คืออาหารของประเทศภูติณณ์ มันคุ้มกับคนดูคุ้มกับความรู้สึกของทั้งทีมของเฮโลที่ทำไปว่า บางทีคนเราทำไปอ่ะบางทีไม่ต้องจำเป็นต้องให้เห็นหรอกว่าเราทำให้คนดูคุ้มรู้สึกว่า มันต้องคุ้มกับเราเพราะเรารู้แล้วว่าเราทำเห็นไม่เห็นไม่รู้แต่ก็ทำ
หรือนี่คือความรัก คิดเหมือนกันใช่หรือเปล่า ฉันว่าเธอรู้สึกใช่ไหมเมื่อยามที่เราได้ใกล้กัน